โรงเรียนราษฎร์พัฒนาตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านแสนสนุก ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา 2566 มีครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 23 คน มีผู้บริหาร 2 คน ครูผู้สอน 16 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ปัจจุบันมีนายอาคม เขียวสระคู เป็นผู้บริหารสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการ นวลละออง สีดา โรงเรียนราษฎร์พัฒนา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 285 คน
รูปแบบกระบวนการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา โรงเรียนราษฎร์พัฒนา ใช้การบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาแบบ PDCA บวกด้วยอาคมโมเดล เป็นตัวขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณรองรับ และใช้ขับเคลื่อนสู่เป้าหมายของงานและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเป็นสำคัญ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 1. ด้านผู้เรียน นักเรียนร้อยละ 90 มีพัฒนาการด้านการเรียนรู้เต็มศักยภาพของตนเอง ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับผู้บังคับบัญชา ครูร้อยละ 95 สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ได้ในระดับดีมาก สามารถผลิตสื่อและสร้างนวัตกรรมสำหรับใช้กระบวนการเรียนการสอนได้เหมาะสม ซึ่งมีค่าร้อยละสูงกว่าข้อตกลงที่ให้ไว้กับผู้บังคับบัญชาเมื่อต้นปีงบประมาณ 3. ด้านสถานศึกษา ห้องเรียนทุกห้องมีการปรับปรุง พัฒนา มีความพร้อมเชิงโครงสร้างพื้นฐาน และมีบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับผู้บังคับบัญชาเมื่อต้นปีงบประมาณ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ 1. ครูจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สามารถส่งผลต่อความรู้ ความสามารถ และคุณลักษณะของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียน ครูมีความสุขและสนุกกับการสอน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามความเหมาะสม 2. ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศที่ 1 เหรียญทอง ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีดังนี้ 1. การแข่งขันการแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 2. การแข่งขันการแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 3. การแข่งขันการจัดสวนถาดแบบชื้น ประเภทเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 4. การแข่งขันประติมากรรมลอยตัว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 5. การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 3. นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีค่าเฉลี่ยการทดสอบ RT ประจำปีการศึกษา 2566 โดยรวมอยู่ที่ร้อยละ 89 และนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีค่าเฉลี่ยโดยรวมผลการทดสอบ NT ประจำปีการศึกษา 2566 โดยรวมอยู่ที่ร้อยละ 50.94 4. ครูในโรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศที่ 1 ระดับดีเยี่ยม ในการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเครือข่าย จำนวน 4 ระดับชั้นเรียน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาดังนี้ 1. ระดับชั้นอนุบาล 3 ชนะเลิศที่ 1 ระดับดีเยี่ยม นางสุพรพิษผลรักษา 2. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชนะเลิศที่ 1 ระดับดีเยี่ยม นางสาวสุจินดาบุญประจำ 3. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชนะเลิศที่ 1 ระดับดีเยี่ยม นายภัทรพลทรงกลด 4. ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ชนะเลิศที่ 1 ระดับดีเยี่ยม นางสาวกัญญารัตน์ ภูมิลักษณ์ 5. ครูในโรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศที่ 1 ระดับดีเยี่ยม ในการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเครือข่ายจำนวน 2 ระดับชั้นเรียน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ดังนี้ 1. ระดับชั้นอนุบาล 2 รองชนะเลิศที่ 1 ระดับดีเยี่ยม นางสาวนันทิดาทรงกลด 2. ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 รองชนะเลิศที่ 1 ระดับดีเยี่ยม นางสาวเจนิษฐามีทลา 6 ครูในโรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศที่ 2 ระดับดีเยี่ยม ในการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเครือข่าย ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาดังนี้ 1. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รองชนะเลิศที่ 2 ระดับดีเยี่ยม นางสาวธิดารัตน์ บุตรราช 2. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รองชนะเลิศที่ 2 ระดับดีเยี่ยม นางจินตนา ชินพันธ์ และรองชนะเลิศที่ 2 ระดับดีเยี่ยม นางสาวพยอม ยิ่งยง